วันนี้ที่อยากให้มดดำมาที่เนี่ยเพราะว่าอยากให้มดดำเนี่ยมาเป็นครอบครัวเดียวกับหอแว่น
หอแว่น Better Vision เขาบอกว่าจะมีแว่นให้เลือกเยอะมาก
ถูกต้องนะฮะอย่าง Bvlgari Cartier เห็นไหม
อย่างนี้ limited นี่เห็นไหม งูอยู่ตรงข้างๆเลยรุ่นนี้รุ่น limited edition
ถูกต้อง เนี่ยของพี่นี่ก็คือใช้ Leica
ซึ่งเลนส์ Leica Eye Care เนี่ยเขาผลิตมาตรฐานเดียวกับเลนส์กล้องถ่ายภาพเลย
ถูกต้องเพราะเขามีความเชี่ยวชาญทางด้านเลนส์อยู่แล้ว
ฮะ เพราะฉะนั้นมันก็จะทำให้ภาพการมองเห็นของเราเนี่ยคมชัดมากขึ้น
ถูกต้องครับอยากให้มดดำลองวัดสายตาเคยวัดไหม
ไม่เคย
ลองวัดดูหน่อย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับน้องเป็น
สวัสดีค่ะ
อัน
คนวัดเนอะ
ฮะ
ใช่ค่ะ อุ้ยนะคะ เป็นนักทัศนมาตรค่ะ
นักทัศนะมากนักทัศนะมากจริงๆคืออาชีพคือคอยวัดสายตา
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ เราก็จะวัดสายตานะคะ
อืม
แล้วก็แก้ไขปัญหาค่าสายตาให้กับคนไข้หรือว่าลูกค้าของเรา
เพราะฉะนั้นมาที่หอแว่นปุ๊บอย่างแรกก็จะมีการวัดค่าสายตาก่อนเลย
ใช่ค่ะ ก็ต้องขออนุญาตสอบถามข้อมูล แล้วก็อธิบายขั้นตอนเกี่ยวกับการวัดสายตาแบบละเอียดนะคะเป็น
ค่ะ
BVAX 16 ขั้นตอนค่ะ
ในฐานะ brand ambassador ของ Better Vision หอแว่นที่อยู่คู่กับคนไทยมา 74 ปีเนี่ยแหละเห็นบอกว่าโปรโมชั่นณตอนนี้คุ้มสุดคุ้มเลยฮะ
คือตอนนี้มีโปรโมชั่น 6 ต่อฉลอง 74 ปีหอแว่น Better Vision นะครับกรอบแว่นลดสูงสุด 80% ตัดเลนส์ลดทุกยี่ห้อ
โอ้โห
25% คอนแทคเลนส์ซื้อ 2 แถมไปอีก 1 ช็อปครบ 13,000 บาทรับฟรีกระเป๋านะครับเป็นกระเป๋า Silver Puffy Bag นะฮะมูลค่า 1,290 บาทช็อปครบ 50,000 บาทนะครับรับฟรีนะครับ gift set สุดพิเศษนะครับจากปันบุรีนะฮะแล้วก็ Top Spender นะครับในช่วงเวลาแคมเปญสำหรับสินค้าที่ร่วมรายการรับกระเป๋า Bvlgari ไปด้วย เนี่ยนะครับหอแว่น Better Vision ยินดีบริการวัดสายตาล้างแว่นแล้วก็ปรับดัดแว่นฟรีแม้ไม่เคยเป็นลูกค้าของเขามาก่อนเขาก็จัดการให้
สำหรับท่านที่สนใจนะฮะวันนี้คุณสามารถ add LINE เข้าไปแล้วบอกมาจากรายการแฉ
ต้องบอกคำนี้ด้วยนะ
at ถูกต้องครับ @bettervision เพราะว่าถ้าสมมติมาจากรายการแฉเนี่ยคุณจะได้ on top เพิ่มอีก 5% วันนี้ถ้าสมมติเขาลดอยู่แล้วคุณได้ on top เพิ่มอีก 5% คุณ
อีก 5%
add เข้าไปนะฮะ @bettervision มี at นำหน้าแล้วก็บอกมาจากรายการแฉด้วยฮะ